That little mouse, cause I'm an albatross. I'm an albatross.
โอเคกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผมวันนี้พวกผมปั่นแต้ Channel อีกแล้วเด้อครับผมเด้อ มือนี้เข้ามาอยู่ในเกมโลมาในค่าย Joker กันนะครับผมนะมา มื้อนี้ถือทุนมาหนึ่งร้อยบาทนะครับผมหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทนะครับผมมา มึงมานี่เฮาเอาญะขี่นะครับผม นะฮะมาเบิ่งกันนะว่าหนึ่งร้อยบาทของเฮาสิไปกันได้ทอใดกันเด้อครับผมเด้อ ผู้ใดเขามาเบิ่งคลิปแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปั่นแต้ Channel นะเด้อครับเด้อ เอามื้อนี้เล่นเสียงไว้เล่นเสียงนะมื้อนี้เล่นเสียงนะฮะ อย่าไปอย่าไป โอเคครับพี่น้อง หนึ่งร้อยบาทนะมินี่หนึ่งร้อยบาทเขาสิไปก็ได้เท่าใดกันนะครับผมนะมา โอ้อันมีดงามนะครับมีดกับโลงามนะครับเมื่อมีดมาดู โลมาดูมีดกับโลนี่ สามเหลี่ยมเลยนี่สามเหลี่ยมเลยนี่งะฉี่แล้วครับผม สามเหลี่ยมเลยนี่ครับผมบอกแล้ว โอ้ยโลมากับผมอ่ะผู้นึงอ่ะนั่นแหละ งะฉี่นะครับผม โอเคพี่น้อง มาเบิ่งกันนะฮะหนึ่งร้อยบาทให้ไปเท่าไหร่ครับผมเพิ่มเบ็ดก่อนอู้งามงามงามครับงามงามงาม สำหรับผู้ใดนะครับผมที่ต้องการเล่นเว็บที่ผมเล่นนะครับผมเดี๋ยวผมสิปักไว้ในคอมเมนต์นะครับผมผมสิปักมุดไว้ให้พี่น้องนะครับผมเด้อ ผู้ใดอยากเล่นนะครับผมเข้าไปปั้นเข้าไปเล่นกันได้นะครับผมเด้อเดี๋ยวสิมีโค้ดมาแจกนะครับผมใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วถ้าติดตามผมเลย พี่น้องได้แท้บ่ได้ไม่เหยียบผมโลดนะครับผมผมอยู่แถวนี้แหละครับผมบ่บอกดอกกันล่ะ เจับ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  เรื่อยๆครับพี่น้องเรื่อยๆนะครับผมนะมื้อนี้ครับเหมือนเดิมพี่น้องสไตล์ปั่นแต้ครับผมเล่นปุ๊บได้ปุ๊บหนีครับผมอยู่หยังอ่ะ เฮ้ยอยู่จอกินเงินคืนดอกพี่ ได้เงินข่อยดอก นี่ข่อยได้เงินเจ้านะ อย่าไปอย่าไป ผู้ใดนะครับผมอยากได้เงินไปใส่นะครับผมกับเบิ้งคลิปผมเป็นแนวทางใดนะครับ เอาคลิปผมไปปั้นได้เอาคลิปผมไปปั้นแบบเป็นแบบอย่างใดนะครับโอ้ยเบาตะคุกตะกากอีกแล้วเนาะอย่างนอกบานเนี่ย เอาไปเป็นแนวทางไหนนะครับอยากได้เงินอยากได้เงินมาใส่นะครับผมลงทุนหน่อยๆครับบวกหลายเชื่อผมพี่น้องเพราะถ้าเฮาปั้นแบบมีสตินะครับนี่ ปั้นแบบมีสติเฮาสิได้พี่น้องจังไดก็ได้ แล้วก็ใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับพี่น้องใจเย็นๆต้องใจเย็นๆเท่านั้นนะครับผม ใจเย็นๆไม่ได้นะครับต้องใจเย็นๆนะครับ เข้าใจว่าพี่น้อง <laughs> อืม กลับมาทอเก่าครับพี่น้องโอ้ย คือบ่น้อคือบ่น้อ บ่มีเงินให้ดอกซ่องผาปานเด้อเฮ้ย จัดไปพี่น้องโอ้ยงามนะงามงามนะผมหนางามหลายรอบแล้วนะครับผม กดติดตามผมไว้นะครับพี่น้องเดี๋ยวสิมีโค้ดมาให้นะครับผมพี่น้อง โอเค free spin แล้วฮะ กดติดตามผมไว้ผมสิมีโค้ดมาให้ครับแต่บบอกว่าตอนไหนครับพี่น้องอยากได้พี่น้องต้องติดตามเอาเท่านั้นครับผม บอกได้คำเดียวว่าหยะขี่นะครับผม เจิบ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  โอ้มวนแต่ว่าเพลงไหม มวนนี่หลีเด้เพลง เอ้ย จัดไปพี่น้อง free spin ปกติกดเข้ากด free spin นี่เกลือตลอดเด้ แม่นวะ รอบนี้ยากเกลือนะ เกลือดึงเด้เบ้ยนักเลงแล้วนะครับโอ้โอเคพี่น้อง เออมีดไม่อีกโอเคครับ หายเบิดแพงอ่ะหายเบิดแพงอ่ะ หืมหืม หืม หยะบ่มึง หยะบ่มึงโอ้ยมาเรื่อยๆครับพี่น้องมาเรื่อยๆครับโอ้ย มาอีกแน่ อืม เอาก็ได้อยู่นะครับตอนนี้บวกมาแล้วนะฮะ จัดไปพี่น้อง กดเองเลยละ จัดไป เจิบ ก็ ก็บ่ปันใดผมว่าบ่ปันใด คือมันต้องมันไปได้กว่านี้พี่น้องเสื้อผมเนี่ย ถ้าเบิ่งเด้อ เขาเอาจักหน่อยครับขออีกจักหาร้อยพ่อผมไปเลย ได้ที่ต้องการแล้วผมไปเลยนี่ขึ้นเบ็ดแล้วนี่ไปเลย ผมไปแท้ละผมบอกเลยบอยู่มันดูดเงินคืนนะพี่น้อง มีสตินะพี่น้องผมเน้นเลยคำเนี่ยต้องมีสติเล่นกับมันนะครับ เอาเบิ้งผมเป็นแนวทางได้เด้อครับเด้อหยะขี่ครับผม big win ครับพี่น้อง big win ครับผม โอเคครับผมบอยูมันดูดเงินคืนแล้วล่ะอูนี้คือกันละ โอเคพี่น้องครับผม big win ครับผมบอยูมันดูดเงินคืนแล้วครับผมพบกันไหมครับคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย